เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ในตลาดทองคำกันก่อนนะฮะไปพูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures ครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณธนชัยครับ
ครับครับ
คุณวรุตดูเป็นยังไงฮะล่าสุดนี้ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐก็ดูเหมือนจะมีการชะลอตัวลง ตรงนี้เองมันจะส่งผลต่อการกำหนดนโยบายทางการเงินอย่างไรแล้วก็จะมีผลต่อราคาทองคำในช่วงต่อจากนี้เช่นไรครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ตัวเลขเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยกลับมาเป็นปัจจัยบวกหนุนราคาทองคำปรับตัวขึ้นเมื่อคืนเนี่ยทองคำตอบรับต่อตัวเลขเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงโดยการบวกขึ้นมา 28.30 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับปิดไปเนี่ย 2,386 ครับก็ถือว่าราคาเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับขณะที่เราวัดจากโลไปที่ระดับไฮเนี่ยก็พบว่าราคาทองคำมีแกลบความกว้างในการปรับตัวขึ้นเนี่ยกว้างถึง 40 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนทีเดียวครับภาพดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงทำให้นักลงทุนมีการเพิ่มการคาดการณ์ครับว่า ธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมประจำเดือนกันยายนนะครับแล้วก็มีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยลงอีก1ครั้งในเดือนธันวาคมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเดือนกันยายนเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์ต่ำกว่าระดับ 50% ครับแต่พอตัวเลขเงินเฟ้อที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ยในครั้งดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสขยับ เพิ่มขึ้นมาเกินกว่า 50% นะครับสัญญาณดังกล่าวก็ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทองคำครับครั้งนี้แนวโน้มการคาดการณ์ว่าเดือนกันยาจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยนะครับทำให้ตลาดประเมินครับว่าอย่างน้อยๆปีนี้เนี่ยจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ย2ครั้งในปีนี้นะครับซึ่งกลับมาเป็นปัจจัยทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรลดลงแล้วก็เป็นปัจจัยกลับมากดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงครับพอดอกเบี้ยในตลาดลดลงดอลลาร์ร่วงลงทองคำก็เลยขยับขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ
ครับอืม
ที่สมมติฐานการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง2ครั้งตรงนี้เราคาดการราคาทองคำเนี่ยจะเป็นอย่างไรสำหรับทิศทางข้างหน้า
ครับตอนนี้เนี่ยเรามองการปรับตัวขึ้นของทองคำอาจจะไม่ได้มากนักนะครับเพราะว่าแกลบการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ย
อืม
เรามองว่าอาจจะยังไม่เกิน 2,431 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับระดับดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับที่ราคาทองคำเคยปรับตัวขึ้นไปในช่วงที่ตลาดประเมินนะครับว่าจะเห็นเฟดปรับลดดอกเบี้ยสูงถึง3ครั้งแล้วก็ช่วงระดับราคาดังกล่าวเนี่ยเกิดสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางด้วยครับดังนั้นเนี่ยตั้งแต่โซน 2,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนขึ้นไปเรามองว่า หากไม่ได้มีปัจจัยอื่นๆกลับมา support หรือกลับมาสนับสนุน
อืม
อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับแต่ในทางตรงกันข้ามครับถ้านักลงทุนยังคงคาดการณ์ต่อแนวโน้มว่าเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงถึง2ครั้งในปีนี้นะครับเรามองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะเป็นไปอย่างจำกัดราคาอาจจะทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้ในระดับสูงนะครับมองว่าการล่วงลงหรือการปรับฐานลงเนี่ยอาจจะไม่หลุด 2,364 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับ
ครับ
ถ้าราคายังคงทรงตัวหรือเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าวได้เรามองว่าทองคำเนี่ยยังแกว่งในภาพของไซด์เวย์อัพหรือการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ
อืม
ก็น่าจะเห็นการค่อยๆไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปทดสอบในโซน 2,400 เหรียญ 2,402 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนได้ครับ
ครับผมครับครับกรอบแสดงว่ากรอบการเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ยที่มันจะแคบๆเนี่ยมันจะกินระยะเวลาไปอีกนานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
ครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับจะมีความชัดเจน หรือการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองคำสามารถทรงตัวหรือแกว่งตัวในระดับสูงได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจรวมทั้งแนวโน้ม ของอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดบางครั้งตลาดคาดการณ์ว่าเหลือปรับลดดอกเบี้ยเหลือแค่ครั้งเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยก็คาดการณ์ว่าเฟดอาจจะไม่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเลยดังนั้นเนี่ยถ้ากระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มดอกเบี้ยยังเป็น2ครั้งอยู่เรามองว่าทองคำน่าจะทรงตัวในระดับสูงได้ครับแต่ถ้าแนวโน้มเกี่ยวกับดอกเบี้ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากแนวโน้มของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดที่ออกมาส่งสัญญาณหรือแสดงความเห็นต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำสวิงแกว่งขึ้นแกว่งลงได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้เลยนะครับเราอยากจะให้จับตาดูจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คนว่างงานค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขของคนว่างงานเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนความเชื่อดังกล่าวว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยลงถึง2ครั้งแต่ถ้าตลาดแรงงานมีสัญญาณหรือมีทิศทางกลับมาแข็งแกร่ง
อืม
ปัจจัยดังกล่าวอาจจะกดดันให้ทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาได้ครับนอกจากนี้ในคืนนี้เนี่ยยังมีบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับอย่างเช่น
อืม
คุณราฟาเอล บอตติตแล้วก็คุณแมรี่ดาลี่นะครับมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ก็อาจจะจับตาดูท่าทีของเจ้าหน้าที่เฟดต่อมุมมองของเงินเฟ้อที่มีการเปิดเผยหรือมีการรายงานออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ถ้ามีการส่งสัญญาณหรือมีการประกาศ
ครับ
ถ้อยแถลงในลักษณะของการผ่อนคลายนโยบายการเงินบ้างเราก็ยังมองว่าเป็นบวกกับทองคำครับแต่ถ้าอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เฟดไม่พอใจอัตราเงินเฟ้อในระดับ 3% ต้นๆนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเกิดการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาได้เหมือนกันครับ
ก็ฟังดูแล้วเนี่ย upside มันก็ค่อนข้างจะจำกัดนะฮะที่ องค์ประกอบในปัจจุบันนี้ทีนี้ทองในบ้านเราบ้างเห็นทะลุ 40,000 บาทขึ้นมาแล้ว มันจะเคลื่อนตัวสอดคล้องอย่างไรแล้วก็จะมีดีกรีที่มากหรือว่าน้อยกว่าอย่างไรสำหรับทองไทยฮะ
ครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นทิศทางตลาดหุ้นของไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือฟื้นตัวขึ้นนะครับฟันโฟหรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เริ่มขายเบาลงครับขณะที่ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเป็นปัจจัยทำให้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่านะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นบาทต่อดอลลาร์37 บาทนะครับแต่ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยบาทต่อดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ36 บาท 20 สตางค์เท่านั้นเองนะครับค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ที่มีการแข็งค่าหลุดระดับ36 บาท 50 สตางค์ลงมานะครับทำให้ภาพของเงินบาทเนี่ยแกว่งตัวไปทิศทาง sideway down สำหรับทองไทยเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังปัจจัยเกี่ยวกับค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าได้ต่อนะครับซึ่งอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำในประเทศได้ครับสำหรับทองไทยเนี่ยเรามองนะครับว่าถ้า gold spot ไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปใกล้ๆโซน 2,400 2,402 เหรียญที่เป็นแนวต้านนะครับ ทองไทยเนี่ยจะมีแนวต้านหรือมีจุดที่ต้องระมัดระวังซึ่งอยากให้แบ่งขายทำกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 41,250 บาทต่อบาททองคำนะครับอาจจะทยอยแบ่งขายออกไปก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับถ้าไม่หลุดแนวรับ 2,378 2,364 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับคิดเป็นทองไทย 40,800 40,550 บาทต่อบาททองคำเราก็มองว่าเป็นจังหวะที่ยังสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการแกว่งขึ้นหรือการขยับขึ้นของราคาทองคำในช่วงสั้นได้อยู่ครับ
อืม
อืม
ครับ
คุณวรุตครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณวรุตรุ่งขำจาก YLG Bullion&futures ครับ พี่โจนี่ทองเยอะไหม
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่กี่สิบบาท
<laughs> ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้แต่ happy กันทั่วหน้านะคือใครที่ถือครองทองคำอยู่เนี่ย
ใช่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 คือจริงๆแล้วเนี่ย ผม ตอนที่ขึ้นมาประมาณสัก35,000เนี่ยผมก็เคยคิดว่าจะขายออกนะ
อืม
เออแต่เนื่องจากว่า คือเงินเนี่ย ที่มันได้กลับเข้ามาเนี่ยมันต้องทำงานต่อไง
อืม
ใช่ไหมก็เลยคิดว่าไม่ขายดีกว่า ไม่ขายดีกว่าก็ อยู่กับทองไปเรื่อยๆนะครับจนขึ้นมาเป็น40,000
อืม
นะครับผม
ก็คือไอ้เงินตรงเนี้ยมันเป็นเงินสำหรับการลงทุนอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันเป็นเงินสำหรับการลงทุนอยู่แล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้คือจัดสรรไปลงทุนในทองคำ
ใช่ครับครับ
พอมันขึ้นมา35,000ก็คิดว่าเอ๊ะจะขายทำกำไร
ครับ ใช่ใช่
แต่ก็ดูแล้วคือมันไม่มี asset ไหน
ที่
หรือไม่มีสินทรัพย์ไหนที่จะมาสร้างผลตอบแทนให้ได้ดีเท่ากับทองคำก็เลยอยู่ต่ออันนี้เนี่ยฮะก็ขยายความเพื่อให้เป็น
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะที่ก็สามารถไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับแต่ละท่านได้ด้วยเช่นกัน